สวัสดีครับ วันนี้พี่มหาโซล่าบ็อกจะมาแนะนำโซล่าบ็อกสำเร็จรูปนะครับที่ชุดใหญ่นะชุดใช้ ครอบครัวนะครอบครัวไปสวน ครอบครัวนาที่อยู่นาในสวนในไร่ครับไปอยู่ทั้งครอบครัว ชุดนี้จะเป็นชุดของขนาด 3,000 วัตต์นะครับ 3,000 วัตต์นะครับตัวนี้ใช้กับแผงใหญ่ได้เลย ครับใช้ 3,000 วัตต์ก็มีอะไรบ้าง จุด ตัวนี้ จะเป็นสาย คีบกับขั้วแบตเตอรี่นะเนี่ย มีแบตเตอรี่นะ 12 โวลต์กี่แอมป์เราก็เลือกเอาแอมป์เยอะๆ90 แอมป์ก็ได้100 แอมป์ก็ได้ฮะแล้วแต่เรา นี่ใส่ขั้วแดงบวก ดำลบนะตัวนี้จุดนี้ จะเป็นจุดต่อไปใช้ไฟ DC 12 โวลต์คือใช้กับหลอดไฟทั่วไปอะฮะ หลอดไฟ 12 โวลต์แสงสว่างนะ ใช้ได้ทั้งคืนเลยตัวนี้ นะฮะ แล้วก็ อีกด้านนี้ ด้านขั้วข้างบนนี้จะเป็นต่อจากแผงโซลาร์เซลล์ โซลาร์เซลล์นี้เราเลือกใช้ตามกำลังได้เต็มที่เลย ใส่ ประมาณ4แผง5แผงก็ได้ครับ ก็อยู่ที่กำลังวัตต์เรา4แผงนี้ก็ เต็มที่เลยนะครับใช้ได้เต็มที่ นะครับก็จากแผงโซลาร์เซลล์ก็มาเสียบเลยตรงแจ็คนี้ นะแจ็คตรงนี้เลยนะครับต่อ ไฟก็จะเข้าไปข้างในเลยนะครับ ส่วนตรงนี้ จะเป็นปลั๊กพร้อมใช้งานนะเป็นปลั๊กไฟบ้าน220โวลต์เสียบหม้อหุงข้าวพัดลม ทีวี เครื่องใช้ไฟฟ้า ต่างๆอ่ะก็ตั้งแต่คอมพิวเตอร์ ชาร์จโทรศัพท์ได้หมดครับไฟบ้านอุปกรณ์ไฟบ้านเราได้หลอดไฟแสงสว่างบ้านได้หมดครับตัวนี้ สว่านก็ได้สว่านอเนกประสงค์นะครับ ได้ตัวนี้ นะครับนำมาดู ด้านหน้าจะเป็นตัว charger นะ charger control ขนาด30แอมป์นะดูด้านในเป็น pure sine wave ครับตัวนี้ pure sine wave จะเป็นลักษณะของการ คลื่นกระแสไฟที่ได้เป็นสมจริงมากที่สุดก็คือคลื่นกระแสไฟจะ ให้ความ สมบูรณ์ในการจ่ายไปหาโหลดไปหาอุปกรณ์ไฟฟ้า นะครับ แล้วก็ ก็ด้านข้างก็จะมีเบรกเกอร์ตัวนี้เบรกเกอร์ควบคุม แบตเตอรี่ฮะถ้าเราเวลาไม่ใช้งานก็จะ off อยู่อย่างนี้เวลาใช้งานเราก็จะยกขึ้น นะนี่เดี๋ยวนี้แบบเบรกเกอร์ที่มาจากแผงโซลาร์เซลล์ครับ นะ นี่ฮะ ตัวนี้สวิตช์ปิดเปิดของอินเวอร์เตอร์อันนี้ทาง ของมหาโซลาร์บ็อกเขาจะเปิดไว้ให้เลยครับตัวนี้เปิดไว้เราไม่ต้องไปทำอะไรมันนะครับ ตัวนี้ใช้ได้นะครับตัวนี้ ครับตัวนี้ใช้ไฟ กำลังเต็มที่ นะครับใช้ไฟที่อยู่ตาม ท้องนาหุงข้าวพัดลม ใช้ในบ้านนะของครอบครัวเล็กที่อยู่ในบ้านที่มีอยู่ไปอยู่ที่นา ใช้ได้นะครับไม่ต้องง้อไฟในบ้านตัวนี้ใช้ได้เลย ไม่ยกได้ นะยกได้มีชุดเดียว ใช้สบายนะ ก็ ถือว่าเป็นชุดราคา คุณภาพ ย่อมเยานะแต่ได้คุณภาพสูงเหมาะกับ ชาวไร่ชาวนาและคนทั่วไป ที่ต้องการใช้ไฟที่พื้นที่ที่ไม่มีไฟ ที่ห่างไกลจากไฟฟ้าของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ที่เข้าไม่ถึง นะครับก็สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้เลยนะครับตัวนี้ ก็คือมหาโซล่าบ๊อก 3,000 วัตต์นะครับ โอเค